สวัสดีครับผมช่างชิดเปือยน้อย วันนี้มาติดเทอร์โบอยู่ทุ่งเขาหลวงร้อยเอ็ด ตัวนี้เป็นชุดงานโหดเลยครับ ตัวนี้งานปั่น ปั่นเลนครับ ปั่นเลนทั้งวันนะครับ อัดไปเลย งานสแตนเลสหนาครับ รอยเชื่อมเนียนๆสวยๆครับ ใครให้ได้เนียนกว่านี้มารับเงินคืนได้เลยครับ เนื้องานในราคาเดียวกันครับ อ่า ตัวนี้เป็นโบตัวโมของทางร้านครับ รีดโข่งเรียบร้อย มีวิเกตคุมนะครับ มีวิเกตคุมคุมบูทไว้ที่ สิบห้า ปอนด์ครับ ตั้งใครเสียได้ ตั้งใครแบบปั่นทั้งวันเลยก็ได้ครับ งานเป็นสแตนเลสหนาครับ คอสแตนเลสหนานะครับ ไม่ต้องกลัวแตกครับ สองมิลเจ็ด แตกหักเปลี่ยนฟรีทุกชิ้นครับ ปลายท่อที่มากับชุดจะเป็นท่อสองนิ้วครึ่งนะครับ ปลายท่อสองนิ้วครึ่งครับ ตะเข็บเชื่อมรอยเชื่อมเนียนๆสวยๆครับ ไม่มีเกยกันนะครับ รอยต่อของเราไม่มีเกยกันครับ อ่า แพ็กเกจคุมครับ ท่อไหลกลับน้ำมันเราไม่ได้ลงไม้วัดนะครับ ไม้วัดอยู่ที่เดิมครับผม ท่อไหลกลับเราลงหน้าแปลนเราลงหน้าแปลนเลยครับผม มีหน้าแปลน หน้าแปลนมีจำหน่ายนะครับ หน้าแปลนมีจำหน่ายครับ ท่ออากาศเป็นสองนิ้วครึ่งนะครับ ไม่ได้ท่ออากาศเล็กนะ เป็นท่ออากาศสองนิ้วครึ่งครับ รอยเชื่อมเนียนๆสวยๆครับ ไม่มีเกยกันให้เห็นครับ รอยเชื่อมของเราบานเสมอกันค่อยเชื่อมนะครับ ไม่มีรอยต่อที่เกยกันให้เห็นแน่นอนครับ งานของเรา อ่า ท่อหายใจต่อเข้าระบบเข้าเหมือนเดิมรถโรงงานนะครับ อาจจะมีคราบน้ำมันออกตามท่ออัดอากาศนะครับ ไม่ต้องแปลกใจครับ มันคือน้ำมันที่มาจากท่อหายใจนะครับ มันคือน้ำมันที่มาจากท่อหายใจไม่ต้องแปลกใจครับ มันคือน้ำมันตรงนี้ ไอ้ที่มันออกได้ก็คือมันเกิดจากการรัดที่ไม่แน่นครับ ถ้าไม่แน่นมันออกได้ แต่ตราบใดที่มันแน่นยังไงมันก็ไม่ออกครับ ต่อให้มันมีน้ำมันเยอะขนาดไหน ถ้ามันแน่นยังไงมันก็ออกไม่ได้ครับ สำหรับใช้ไปสักพักหนึ่งถ้ามีน้ำมันออกก็ย้ำ ใช้บล็อกเบอร์เจ็ดย้ำเข็มขัดรัดเข้าไปครับ แล้วก็ใช้เป็นถ้าไม่อยู่ก็คลายออกทากาวนิดนึงครับผม ตัวนี้ลูกค้าให้เดินกองกองใบพัดให้ครับ ลูกค้ามีกองอยู่แล้ว มีกองเก่าครับ ให้เราเดินให้ ของเราใช้เป็นท่ออากาศสองนิ้วครึ่งทั้งเส้นนะครับ สองนิ้วครึ่งทั้งเส้นเลยนะครับ ม้วนเข้าไป เป็นสองนิ้วครึ่งทั้งเส้นเลยนะครับ ไม่ได้เอา ไม่ได้เอาท่ออากาศขนาดเล็กสองนิ้วทำนะ เป็นสองนิ้วครึ่งครับ ฝาน้ำเปิดได้ปกตินะครับ ไม่ติดนะครับ ไม่ติดนะ อ่า เปิดได้ปกตินะครับ สองนิ้วครึ่งนะ ท่ออากาศใหญ่ๆครับ โล่งๆครับ ไม่ ไม่อั้นแน่นอนครับ โล่งๆเลย ท่อใหญ่กว่ายังไงก็ต้องเดินได้สะดวกครับ อ่า ตัวนี้เป็นท่อนเดียวเลยนะครับสวยๆจับยึดแข็งแรงครับ แข็งแรงแน่นอน จับยึดแน่นๆครับ แข็งแรงครับ แข็งแรงเลยตัวนี้ อ่า สวยๆครับ ตะเข็บเชื่อมเนียนๆ ตะเข็บเชื่อมเนียนๆครับ รอยเชื่อมของเราเนียนๆครับ ได้ไปอย่างนี้ทุกชุดครับผม รอยเชื่อมเนียนๆรอยต่อไม่มีเกยกันครับ ถ้อยเสียแข็งแรงนะครับ ไม่มีเขย่าครับ ปลายไม่เขย่า อ่า ปลายไม่เขย่าครับ ทุกชิ้นที่ได้ไป ลงตัวทุกจุดครับ ไม่ต้องไปตัดไปแต่งตัวรถใดๆทั้งสิ้นครับของเรา ถ้อยเสียลงตัวทั้งหมดนะครับ ไม่ติด เข้าตรงกลางครับ ถ้อยเสียลงตัวทั้งหมดครับ ไม่ติด น้ำมันไหลกลับเราไปลงฝั่งนู้นไม้วัดยังอยู่ที่เดิมครับ ใช้งานได้ปกติ ไม้เกตคุมทุกอย่างครับ ไม่มีติดนะครับ ลงตัวทุกจุดครับ ท่ออากาศจับใส่ได้เลย จัดทรงนิดนึง จัดทรงนิดๆหน่อยๆครับ
ใจก็ติดต่อเข้ามาครับ